ครับท่านผู้ชมครับตอนที่สองรายการนะครับวันนี้นะหลังจากพบกับนิทานอียิปต์ผ่านไปแล้วนะครับจอมยุแย่แห่งไคโรนะ กรรมก็ต้องสนองเขาสนองอย่างไรเป็นเรื่องผลของกรรมนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวันจันทร์ผมได้เล่าเรื่องพุทธวจนะนะครับในพระสูตรว่าด้วยหลักการดำรงชีพ เพื่อประโยชน์สุขในวันนี้ ใครก็ตามนะครับ พระองค์ทรงบอกว่าถ้าปฏิบัติอย่างเนี้ยนะเธอก็จะดำรงชีพอย่างมีความสุขปฏิบัติอะไรบ้างสี่ประการหนึ่งนะครับการขยันในการงาน นะ พระองค์ทรงบอกว่าขยันในการงานขยันในอาชีพที่เรามีอยู่ก็คืออุฏฐานสัมปทา อุฏฐานสัมปทานั่นประการที่หนึ่งคือขยันในอาชีพสองเมื่อขยันแล้วได้ทรัพย์มาได้โภคทรัพย์มาแล้วก็รักษาทรัพย์นั้นไว้อย่างดีและทรัพย์ที่ได้มาโดยธรรมนะครับรักษาไว้อย่างดี จะก็จะไม่ถูกริบก็คือไม่ถูกลงโทษนะไม่ถูกไฟไหม้ไม่ถูกน้ำท่วมไม่ถูก ไม่ถูกโจรกรรมนะครับ นี่คือการรักษาทรัพย์ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีกสองประการคือความมีมิตรดีและการดำรงชีวิตที่สม่ำเสมอกัลยาณมิตตากับสัมมาชีวิตาท่านผู้ชมครับมีมิตรดีเป็นอย่างไรและทำให้การดำรงชีพมีความสุขอย่างไรท่านผู้ชมครับพระองค์ทรงบอกอย่างนี้บอกว่า พยัคฆปัชชะความมีมิตรดีคือกัลยาณมิตตาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะกุลบุตรในกรณีนี้ อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใดอืม อยู่ในบ้านใดตำบลใดจังหวัดใดอำเภอใดภาคใดในนิคมใดนะ ถ้ามีบุคคลใดๆในบ้านหรือนิคมนั้น เป็นคหบดี หรือบุตรคหบดีก็ดี เป็นคนหนุ่ม ที่เจริญด้วยศีล หรือเป็นคนแก่ที่เจริญด้วยศีลก็ดี เป็นคนรักษาศีลว่างั้นเถอะ ล้วนแต่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไซ กุลบุตรนั้นก็ดำรงตนร่วมพูดจาร่วมสากัจฉาร่วมกับคนเหล่านั้น ใครก็ตามพระองค์ทรงบอกว่านะครับ ถ้าอยู่ร่วมกับคนนะผู้อะไรผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะถึงพร้อมด้วยศีลปฏิบัติศีลห้าอย่างครบถ้วนไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยนะถึงพร้อมด้วยจาคะจาคะคือความเสียสละนะการสละกิเลสการละกิเลสได้คือลดความตระหนี่นะครับไม่ตระหนี่นะเป็นผู้เสียสละนี่นะถึงพร้อมด้วยจะถึงพร้อมด้วยปัญญามีปัญญาสติรับรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอย่างไรนะครับพระองค์ทรงบอกว่ากุลบุตรนั้น เพื่อถ้าได้ดำรงตนร่วมพูดจาร่วมกับชนเหล่านั้นแล้วเนี่ยแล้วเขาจะเป็นยังไงเนี่ยนะสากัจฉาก็คือการพูดจาการปรึกษาหารือกัน เขาติดตามศึกษาถึงความพร้อมด้วยศรัทธาโดยอนุรูปก็คือโดยสมควรโดยเหมาะสม แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา แล้วถ้ากุลบุตรคนนั้นนะครับ ศึกษาอยู่ด้วยนะครับไต่ถามสอบถามคนที่เขามีศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเขาศึกษาถึงพร้อมด้วยคนที่มีศีล นะนะครับแล้วเขาก็ พูดคุยอยู่ร่วมนะประพฤติร่วมกับบุคคลผู้มีศีล ศึกษาร่วมอยู่ร่วมสนทนาร่วมนะอยู่อย่างเหมาะอย่างเหมาะเจาะนะครับอย่างควรนะตามแก่ฐานานุรูปของแต่ละคนที่เข้าไปสัมพันธ์เข้าไปอาจจะเป็นคนแก่ก็อยู่ในฐานะที่เด็กเคารพคนแก่แล้วไปศึกษาร่วมกับคนแก่นั้นนะด้วยถึงพร้อมด้วยจาคะ ก็คือถึงพร้อมด้วยการเสียสละท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับอยู่กับคนที่มีปัญญานะครับเขาก็สามารถศึกษา ปัญญาศึกษาประสบการณ์ศึกษาความรู้ศึกษาคุณงามความดีนะครับที่คนมีปัญญาถ่ายทอดให้ นี่เรียกว่าอะไรครับเรียกว่า กุลบุตรคนนั้นน่ะมีกัลยาณมิตรดีแน่นะครับพบคนดีว่างั้นเถอะพบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลท่านผู้ชมครับพระองค์ทรงบอกว่าพยากปัจฉะ นี้เรียกว่าความมีมิตรดี อืม การมีมิตรดีก็เป็นอย่างนี้ เพราะถ้าไปมีมิตรนะครับที่ชักนำไปตกเย็นก็พาไปหาที่นะครับสัญจรนะไปวงเล่านะเข้าผับนะเสร็จแล้วกว่าจะกลับก็ตีสองตีสามนะเสร็จแล้วแค่นั้นไม่พอนะเสพยาบ้านะครับค้ายาอีนะที่นี่นี่เรียกว่า วิถีชีวิตที่คบมิตรไม่ดีนะครับ นั่นคือหลักการการคบมิตรดีนะครับหลักการดำรงชีพที่มีความสุขในวันนี้นะประการที่สามประการที่สี่ท่านผู้ชมครับพระองค์ทรงบอกว่าการดำรงชีวิตสม่ำเสมอเออดำรงชีวิตสม่ำเสมอสมชีวิตตาเป็นอย่างไรนะเราผ่านไปสามประการแล้วนะก็คือขยันในอาชีพรักษาทรัพย์แล้วก็มีมิตรดีแล้วสุดท้ายการดำรงชีวิตที่สม่ำเสมอพระองค์ทรงบอกว่าพยากปัจฉา การดำรงชีวิตสม่ำเสมอเป็นอย่างไรเล่า กุลบุตรในกรณีนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ รู้ว่าทรัพย์นั้นได้มาอย่างไร และรู้ว่าทรัพย์นั้นออกไปอย่างไร สิ้นไปอย่างไรนะครับ กุลบุตรที่ว่าเนี้ย ดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก อืม โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจะท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับถ้าทำได้อย่างนี้นะดีเหลือเกินแต่ในยุคปัจจุบันผมว่าท่านผู้ชมครับหลายคนก็อยากจะทำแต่ว่า ก็เข้าใจครับภาวะเศรษฐกิจภาวะข้าวของแพงภาวะการบริหารของรัฐบาลทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้นะภาวะที่มันเป็นในประเทศนี้ในสังคมนี้ในโลกนี้หลายปัจจัยนะครับบางทีรายได้เราก็มันไม่ท่วมรายเรารายได้เรามันไม่ท่วมรายจ่ายรายจ่ายเรากลับท่วมรายได้ท่านผู้ชมนะแต่พระองค์ทรงสอนเราท่านผู้ชมครับพระพยาคปัจฉะเปรียบเหมือนคนถือตาชั่ง หรือลูกมือของเขายกตาชั่งขึ้นแล้ว ก็รู้ว่ายังขาดอยู่เท่านี้ หรือเกินไปเท่านี้ ดังนี้ฉันใด กุลบุตรนี้ก็ฉันนั้น เขารู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์และรู้จักการดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยนักไม่ฝืดเคืองนักโดยหลักเนี่ยหลักที่ว่าท่านผู้ชมครับรายได้ของเราจะท่วมรายจ่ายและรายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับดังนี้ พยาปัชชะถ้ากุลบุตรนี้เป็นผู้มีรายได้น้อยแต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือย เนี่ยเรากล่าวว่ากุลบุตรนี้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเหมือนคนกินผลมะเดื่อฉันใดก็ฉันนั้นกินผลมะเดื่อนั่นเป็นคำเปรียบเทียบนะกินทิ้งกินขว้างใช้จ่ายใช้ทิ้งใช้ขว้างไม่ได้สนใจนะได้มาน้อยแต่ใช้มากทำนองอย่างนี้พยาปัชชะถ้ากุลบุตรผู้มีรายได้มหาศาลแต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นแล้วไซโอ้อีกประเภทหนึ่งรายได้เยอะเหลือเกินนะครับแต่ขี้เหนียวเนื้อตระหนี่ไม่ไม่มีจาคะไม่บริจาคไม่ไม่เคยสนใจคนอื่นเลยก็จะมีผู้กล่าวว่ากุลบุตรนี้จะอดตายอดตายอยากอย่างคนอนาถาเนื้อ รายได้ก็เยอะร่ำรวยแต่ดูแบบตายอดตายอยากนะครับข้าพยากปัจฉะ เมื่อใดกุลบุตรนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ถ้ารู้ที่มาของทรัพย์นะรู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์นะรู้ว่าโอเคทรัพย์มาอย่างนี้มันออกไปอย่างนี้มันจ่ายไปอย่างนี้แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฝืดเคือง นะเอ่ออย่างนี้เราเรียกว่าการดำรงชีพอย่างสม่ำเสมอท่านผู้ชมครับคือแบบนี้ สรุปพระองค์ทรงบอกว่ารายได้ของเราจะท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับด้วยอาการอย่างนี้นั่นแหละคือการดำรงชีวิตที่สม่ำเสมอท่านผู้ชมทำได้ตามที่พระองค์ทรงสอนก็ถือว่า ท่านโชคดีนะครับก็ขอให้การดำรงชีวิตของท่านนะครับอยู่อย่างมีความสุขในวันนี้ตามพุทธวจนะนะครับที่ พูดมานะครับตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตรงนี้นะครับได้รับความขอบคุณจากผมพิเชษฐ์ พัฒนโชติวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ